ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ก็ยังคงเป็นเสียงที่คล้ายๆเหมือนมี เสลด <coughs> ติดอยู่ในลำคอ อ่ะก็ทนฟังเอาหน่อยเพราะว่าคนแก่ก็อย่างนี้แหละครับเสียงมันก็เปลี่ยนไปเพี้ยนไปนะไม่เหมือนตอนสมัยหนุ่มๆเสียงใสแจ๋วเลย <coughs> นะครับ อ่ะเราคุยกันเรื่องของการปลูกยางพารา นะฮะซึ่งเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่า ราคามันดีขึ้นมาและเราก็มีความมุ่งหมายบอกว่าจะให้ประเทศไทยนั้นเป็นฮับ นะคำว่าเป็นฮับคือเป็นจุดศูนย์รวม ของยางพาราโลก เพื่อเราจะได้กำหนดราคานะฮะในการค้าขายของเราได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็หมายความว่า เราจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ทีนี้เราคุยกันมาตลอดเวลามาถึงขั้นตอนที่ เราพร้อม ที่จะกรีดยางพาราแล้ว นะครับ เพื่อให้ได้น้ำยางมากที่สุดเนี่ย และต้นยางเสียหายน้อยที่สุด แล้วก็เป็นการยืดอายุการกรีดให้นานที่สุด นะฮะ และก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ท่านจะต้องยึด หลักการกรีดที่ถูกต้อง เพราะถ้ากรีดไม่ถูกต้อง นะต้นยางจะเกิดอาการเปลือกแห้ง นะครับอายุการกรีดก็จะสั้นลง นะค่าใช้จ่ายก็จะเสียเงินมากโดยไม่จำเป็น เอาลำดับแรกอย่างนี้ครับ เวลาเราปลูกยางมาเนี่ยเราจะดูว่า ไอ้ยางของเรามันกรีดได้หรือยัง ท่านจะต้องเลือกต้นที่กรีดนะฮะ คือมีขนาดเส้นรอบต้นเนี่ย ไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตร ที่ความสูง150เซนติเมตรจากพื้นดิน นะครับ ที่ว่านี่หมายความว่าท่านวัดจากพื้น ขึ้นมา 150 เซนเมตรครึ่ง แล้วเอาเชือกเนี่ย วนรอบต้น แล้วคลี่เชือกออกมา มันได้50เซนติเมตรไหม ถ้ามันได้ นั่นแสดงว่า <coughs> ยางต้นนั้น พร้อมกรีดแล้วครับ ทีนี้ถ้าเรามีทั้งสวนยางทั้งสวนเนี่ย ถ้าเรามีต้นลักษณะนี้ ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ของจำนวนต้นยางทั้งหมด นะก็แปลว่า สวนนี้เราเปิดกรีดได้ นะครับและถ้าจะให้ดีทุกต้นเป็นอย่างนี้ จะดีที่สุด ทีนี้ระบบการกรีดเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าระบบการกรีดแบบครึ่งต้น คำว่าครึ่งต้นหมายความว่าเราไม่ได้เปิด หน้ากรีด รอบต้นเลยไม่ใช่แค่ครึ่งต้น นะคือด้านใดก็ด้านนั้น และเราจะกรีดวันเว้นวัน หรือ กรีดระบบครึ่งต้นโดย2วัน เว้น1วัน นะครับถ้า2วันเว้น1วันนี่ก็ชัวร์ๆเลยว่าน้ำยางมันออกมา แต่อย่างน้อยต้องวันเว้นวัน แต่ที่ผมเคยไปเห็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ พอยางราคาดีเนี่ยกรีดกันทุกวัน อย่างนี้ต้นยางก็ทรุดโทรม และนานไปก็กลายเป็นอาการเปลือกแห้งไปเลย นะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ ถือเป็นกติกาเลยว่าวันเว้นวัน ถ้าวันเว้นวัน หรือ เว้น2วันแล้วก็กรีด1วัน นะครับ การที่เราเปิดกรีดไอ้ตรงระดับความสูง150เซนติเมตรจากพื้นดินเนี่ย นะรอยกรีดเนี่ย ที่เราเห็นเอียงๆเนี่ยมันกี่องศา เราจะทำรอยกรีดทำมุม30องศา กับแนวระนาบ นะและ การเอียงนั้นจะเอียงจากซ้ายบน ลงมาขวาล่างนะครับ ย้ำอีกที นะ คือท่อน้ำยางมันตรงใช่ไหม เวลากรีดเราต้องกรีดเอียง30องศา โดย นะ ซ้ายบน กรีดลงมาขวาล่างแล้วกรีดเอียงเอียงเอียงทำไม เอียงเพราะว่า เวลายางมันออกมาเนี่ยน้ำยางมันจะได้ไหลลงมา ถ้าเราทำมุมไม่ดี แทนที่น้ำยางมันจะไหลลงมารวมนะจุดสุดท้าย และไหลลงถ้วยรองรับน้ำยาง มันจะไม่อย่างนั้นเลยครับมันจะไหล เละลงไปเลย นะครับอันนี้คือความสำคัญที่ต้องปฏิบัติ โดย เคร่งครัดนะ คราวนี้เราก็จะติด รางรองรับน้ำยางคำว่ารางรองรับน้ำยางก็หมายความว่า มันจะเป็นแผ่น นะโดย ห่างจากรอยกรีด ด้านหน้าลงมาประมาณ30เซนติเมตร แล้วก็ติดรวด รับถ้วยน้ำยาง นะโดยให้ห่างจาก รางรองรับน้ำยางลงมาประมาณ10เซนติเมตร นะครับ ถ้าไม่กรีดยาง เราก็ควรจะคว่ำถ้วยไว้ เพื่ออะไร เอ้าไม่งั้นสิ่งสกปรกอะไรต่ออะไรมันก็ลงไปในถ้วย เวลาน้ำยางลงมามันก็จะกลายเป็นมีสิ่งสกปรกเนี่ย เจือปน นะครับ คราวนี้เวลากรีด ลึกเท่าไหร่ กรีดให้ลึกใกล้เนื้อไม้มากที่สุด แต่ ต้องไม่ถึงเนื้อไม้นะ ทวนอีกทีนะ ให้ลึกที่สุด ให้ใกล้เนื้อไม้ที่สุดแต่ต้องไม่ถึงเนื้อไม้ และเปลือกที่กรีดแต่ละครั้ง ไม่ควรจะหนาเกิน 2.5 มิลลิเมตร มิลลิเมตรนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่ชำนาญเนี่ย เวลาเขาใช้มีดกรีดเนี่ย นะ ก็จะทำให้หน้ายางนั้นไม่สิ้นเปลืองหน้ายางเยอะ เอาแล้วกรีดเวลาไหนดี เวลากรีดที่ดี ควรจะกรีดช่วงเช้าครับ 6 ถึง 8 นาฬิกา เพราะทำงานได้สะดวก ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการซื้ออุปกรณ์ให้แสงสว่าง แล้วก็ไม่เสี่ยง ต่ออันตรายไม่ทำลายสุขภาพ และก็สิ่งแวดล้อมด้วย 6 ถึง 8 นาฬิกานะฮะ และก็ควรจะกรีดไม่เกิน 500 ต้นต่อคนต่อวัน นี่เขาวิจัยมาแล้ว ถ้าคุณ ใช้แรงงาน นะคนหนึ่งนั้นกรีดเกินกว่า 500 ต้นนี่มาตรฐานหน้ายางที่กรีดจะไม่ค่อยดีแล้ว มีด ต้องลับให้คม ต้องลับให้คมอยู่เสมอ ไม่ใช่กรีดแล้วไปคลูดคลูดคลูดอย่างนี้มันเสียหน้ายาง นะครับและ เราจะหยุดกรีด ในช่วงยางผลัดใบ จนถึง ใบที่ผลิใหม่ เป็นใบแก่ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่เราไม่กรีดยาง เหมือนที่เขาพูดกัน ในสภาที่ไหนๆบอกโอ้ยที่ราคามันดีเพราะยางมันผลัดใบ ก็หมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากรีดยางไม่ได้ ปริมาณน้ำยางก็อาจจะออกมาน้อย แล้วก็มีคนท้วงบอกเอ้า แล้วที่ปีที่ผ่านๆมาที่ราคาตกนั้นยางมันไม่ผลัดใบไงนะมันก็ผลัดใบของมันทุกปีแหละครับ แต่ว่าที่ตอนนี้ราคายางเรากระเด้งขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า เราสกัดกั้น ยางจากนอกประเทศ ไม่ให้ทะลักเข้ามาตีตลาดในบ้านเรานะครับ นั่นอย่างหนึ่งแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า ราคายางจะดีไม่ดีเนี่ยมันมีปัจจัย ที่จะทำให้เราดูก็คือว่า น้ำมันแพงไหม ถ้าเมื่อไหร่ราคาน้ำมันแพง ยางแพง เพราะว่าคนจะหันมาใช้ยางธรรมชาติกันมากขึ้น นะครับท่านฟังครับ นี่เพราะฉะนั้น เรื่องของการกรีดยางถ้าเผื่อท่านปฏิบัติได้ตามที่ทิดบ้วนบางประมาบอกกล่าวกับท่านนะตามที่นักวิชาการท่านศึกษาค้นคว้าวิจัยมาแล้ว นะครับรับรองว่า น้ำยาง จะออกมาดีและผลกระทบ ไปถึงต้นก็จะไม่เกิดขึ้นซึ่งปัญหาโรคแมลงอะไรเนี่ยเราจะค่อยคุยกันในโอกาสต่อไปนะครับจากเรื่องของการกรีดยางผมก็จะคุยให้ท่านได้ฟังต่อว่าเมื่อได้น้ำยางมาแล้วเขาไปแปรรูปยางกันยังไงบ้างนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร